สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 2-3 ปี แต่ว่าตอนนี้รักษาจริงจังจนหาย 99% ละ ก็คือหายแล้วแหละ ก็เป็นปกติของที่เป็นกรดไหลย้อนที่หายช้าไว ดังนั้นผมก็เลยต้องหาข้อมูลตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงกุ้งนะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ กินได้หรือเปล่า เรามาดูค่า pH ของกุ้งกันก่อน ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของ ขอโทษครับเอาใหม่ ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่า 7แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวเช่นเนี่ยไม่ได้เป็นกรดนะครับ ค่า pH ของกุ้งอ่ะอยู่ที่ 6.75 ครับผม ถ้าว่าตามนี้นะ สามารถกินได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะผม ถ้าจะกังวลนะครับ กังวลน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่าครับผม เพราะว่ามันทั้งเผ็ด คืออะไรเผ็ดๆเนี่ย มันกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนในกระเพาะได้นะผม ก็ จริงๆแล้วอ่ะในแหล่งอ้างอิงอ่ะไม่ได้บอกว่าไอ้ค่า pH 6.75 เนี่ยมันคือค่า pH ของกุ้งที่ปรุงหรือยังไม่ปรุงนะผม แต่ส่วนตัวนะครับกินปรุงดีที่สุดนะครับผม ถ้าไม่อยากให้แบบมีอาการแปลกๆแทรกซ้อนอะไร ก็ จริงๆแล้วอ่ะไอการที่กินอาหารทะเลแล้วไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเป็นอะไรที่อาจจะไม่อร่อยใช่ไหมถ้าคุณอยากกินกุ้งจริงๆแล้วก็กังวลในการกรดไหลย้อนด้วย ก็ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดน้อยๆก็ได้ หรือว่าตัดน้ำจิ้มซีฟู้ดออกไปเลย หรือหลีกเลี่ยงอาหารทะเลก่อนก็ได้ครับผม ก็ ในบทความเนี่ยก็ได้บอกแบบกว้างๆนะว่าอาหารทะเลหรือกุ้งเนี่ยมันค่อนข้างแบบ unproblematic หรือไม่มีปัญหาสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนเลย แต่ร่างกายคนเราอ่ะไม่เหมือนกัน บางคนกินแล้วมีอาการ บางคนกินแล้วไม่มีอาการ ก็ต้อง ลองด้วยตัวเองนะครับผม ก็ ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กดเอาไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับช่วงนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ